สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะมาถึงเรื่องการเจาะลึกเรื่องราวความรักนะคะ ในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเดือนที่ หก แล้วนะ แป๊บๆก็ครึ่งปีแล้วนะคะ ทุกคนความรักเป็นอย่างไรบ้างยังไงเล่าความรักนะ เล่าโมเมนต์ของตัวเองเนี่ยให้ฟังที่คอมเมนต์กันได้นะคะ อลิสชอบอ่านเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นของชาวราศีกรกฎนั่นเองค่ะ ชาวราศีกรกฎคือท่านที่เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ เป็นชาวราศีธาตุน้ำนะ อลิสใช้วันเกิดแบบไทยดูแบบไทย ดังนั้นใครดูแบบลัคนาราศี ใครดูแบบวันเกิดตะวันตก ลองปรับฟังปรับใช้กันได้ค่ะ ลองฟังอันที่รู้สึกว่าถูกจริตและถูกตัวเองมากที่สุดก็เพียงพอแล้วนะคะ วันนี้นะคะใช้ไพ่ในสองสำรับนี้นะคะ ในการดูราศีกรกฎนั่นเองนะ ขอเริ่มต้นที่คนโสดก่อนเลยดีกว่านะคะ วันนี้หยิบตัวบอสซ่าให้กับคนโสดชาวกรกฎ เดือนนี้ค่ะมิถุนายน สิ่งแรกที่อลิสจะดูก็คือเรื่องของความคิดเหมือนเดิมเลยนะ ในเดือนนี้เนี่ยคุณมีความคิดที่อยากจะสละโสดหรือเปล่า หรือมองในเรื่องของความรักอย่างไรบ้างนะ ตัวกรกฎอลิสต้องบอกเลยนะคะ ค่อนข้างมีเรื่องของตัวเองเยอะแยะมากมายนะ การวางแผนทำอะไรบางอย่างให้กับตัวเองก็ได้เหมือนกัน หรือ passion ใช่ เรื่องของ passion เรื่องของเป้าหมายนะคะ เรื่องของเป้าหมายสิ่งที่อยากทำเนี่ยมันอาจจะดูมากกว่าเรื่องของการมีความรักหรือเปล่า ถ้าชาวกรกฎที่เหมือนแบบมีความคาดหวังด้านความรัก คือแบบเดือนนี้อยากยังไงก็อยากให้มีความรักเข้ามาเนี่ย อลิรู้สึกว่ามันอาจจะผิดทางแล้วมันทำให้คุณอาจจะไปเจออะไรที่มันไม่ดีหรืออาจจะยังไม่ใช่เวลาของคุณอยู่ด้วยนะคะ เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นสำหรับความคิดหรือสิ่งที่มันกระตุ้นของคุณอยู่ตอนนี้คือเรื่องของตัวเองล้วนๆเลย ชาวกรกฎเองมีเรื่องที่ต้องทำค่ะ มีเรื่องที่ต้องแก้ไข มีเรื่องที่จะต้องปรับนะคะ ปรับตัวปรับความเสถียรหลายๆอย่างเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่เรียนอยู่หรือแม้แต่จะเป็นวัยทำงานนะคะ การหาเงินหาความมั่นคงในชีวิตค่อนข้างที่จะมาสูงมากนะ ดูใกล้ๆเคียงกับชาวมิถุนเหมือนกันเลย ด้วยที่อาจจะวันเกิดมันติดๆกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยมีอิทธิพลต่อกันด้วย แต่ว่าเราเป็นธาตุน้ำ พอเป็นธาตุน้ำแล้วเรื่องของความแข็ง ช่วงนี้ก็เลยเหมือนเย็นเยือกเป็นความเป็นน้ำแข็งขนาดนั้นอะเลยส่งผลตัวของเสน่ห์ในเดือนมิถุนายนต้องบอกว่ากรกฎเองอาจจะยังไม่ได้เป็นมีเสน่ห์อะไรเท่าไหร่นะ เสน่ห์ของคุณจะทำงานกับคนที่ใกล้ชิดกับคุณจริงๆอะ คือคนที่อยู่กับคุณ คนที่ได้คุยกับคุณ ถึงจะได้เห็นเสน่ห์ของคุณ หรือแบบรู้สึกดีกับคุณได้ แต่ถ้าสำหรับเรื่องของภายนอกเลย เรื่องของแบบ เฮ้ย คาดหวังจะให้ใครมาจีบ ให้คนมาสนใจหรือว่าอะไรเงี้ย กรกฎอาจจะต้องถอยออกมาก่อนนะคะ ในส่วนของเดือนนี้มันเป็นเพียงแค่ช่วงจังหวะเดือนที่คุณมีตัวเอง และคุณอยากจะดูแลตัวเองมากกว่าการที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรตัวเองเพื่อใครนะคะ ถ้าคุณจะเปลี่ยนคุณก็จะรู้สึกว่าเปลี่ยนเพื่อตัวเอง ดังนั้นมันอาจจะเป็นเสน่ห์บางอย่างที่คนใกล้ชิดเท่านั้นจะได้เห็นตัวชาวกรกฎ นะคะ ในด้านเสน่ห์นั้นนั่นเองค่ะเนาะในตัวของเสน่ห์ไปแล้วในเรื่องของความคิดไปแล้วนะสำหรับใครที่แอบรักแอบชอบก็ต้องบอกว่าณตอนนี้ถ้าคุณแอบรักแอบชอบคนที่ใกล้ชิดอยู่อะไรประมาณนี้เขาก็มีโอกาสจะได้เห็นเสน่ห์ของคุณเช่นเดียวกันแต่ด้วยจริงๆแล้วคุณเองก็อาจจะต้องโฟกัสเรื่องอื่นไงคือลีก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันจะดูย้อนแย้งไปไหมกับการที่คุณอยากจะเอ่อแอบรักแอบชอบคนนี้อยากจะไปต่อคนนี้แต่เรื่องที่ฉันจำเป็นจะต้องทำมันก็มีอีกเยอะอะไรเงี้ยคุณอาจจะดูมีความสับสนได้ในเดือนนี้นะคะก็เลยมองเป็นในเรื่องของโอกาสละกันหรือว่าเป็นตัวชี้วัดเนาะว่าสำหรับเดือนนี้ความรักของคุณจะเป็นแบบไหน สำหรับคนโสดก็อย่างที่บอกไม่น่าจะมีอะไรในเดือนนี้คือเอาเป็นว่าถ้าคุณรู้สึกรักรู้สึกชอบมันใช้ในเรื่องของการศึกษาใจกันมากกว่าคือรีบร้อนไม่ได้ชาวกรกฎรีบแล้วแล้วพังนะดังนั้นเนี่ยค่ะดูถ้าดูจากตัวไพ่นะการศึกษามากกว่าค่ะการศึกษาใจกันการแบบว่าเรียนรู้ซึ่งกันและกันอาจจะเหมาะสมกับชาวกรกฎมากกว่าการที่แบบว่าปุบปับรับโชคหรือพยายามที่จะเค้นอยากจะให้เขารักตอบหรือเราอยากจะไปรักเขาเราอาจจะฟุ้งเฟ้ออะไรพวกนี้อาจจะต้องแบบวางลงนะคะถึงจะมีโอกาสในด้านของความรักมากขึ้นเอาเป็นว่าชาวกรกฎที่เป็นธาตุน้ำแล้วมีความฟุ้งสูงนะความฟุ้งอลิต้องบอกเลเวลมันต่างกันมากไม่ใช่ว่าทุกคนที่อลิพูดมามันจะฟุ้งกันหมดนะก็ไม่ใช่แต่ถ้าใครรู้ตัวว่าโอเคจากที่ฟังแล้วเนี่ยโอ้ฉันกำลังฟุ้งอยู่เลยอาจจะต้องถอยตัวเองออกมาก่อนแล้วไปโฟกัสเรื่องที่ควรจะเป็นมากกว่านะคะเพราะสุดท้ายแล้วนะคะสิ่งที่แนะนำไว้สำหรับคนโสดชาวกรกฎคือ เวลาที่คุณจะมีความรักเนี่ยมันเหมือนแบบคุณเองยังมีความใจกล้าไม่พอคือคนโสดชาวกรกฎมักจะขี้กลัวอยู่แล้วด้วยนะคะคือมันจะต้องเหมือนแบบรอพร้อมหลายๆอย่างที่จะมีความรักให้คนนั้นมันดูแบบจะใช่หรอเขาจะแบบไม่รักฉันหรือเปล่าหรือเขาเจ้าชู้หรือเปล่าเขามีใครหรือเปล่าเขาคุยกับฉันแล้วเขาคุยกับคนอื่นด้วยหรือเปล่าคือข้อจำกัดคุณจะเยอะมากมันเลยทำให้ไม่เกิดการเรียนรู้อย่างที่อลิสบอกไปนะคะดังนั้น แนะนำไว้อย่างหนึ่งก็คือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าไปแบบบีบบังคับอะไรมากคุณกลัวได้นะที่จะกลัวเจ็บกลัวเสียใจมันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าคุณยอมรับในเรื่องนี้ได้คุณเปิดใจอะไรได้ความรักก็จะมาหาคุณได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะอันนี้สำหรับคนโสดชาวกรกฎทุกคนยังไงก็ฝากแล้วก็เป็นกำลังใจไว้ให้ด้วยนะคะสองทางนี้ฝากไว้ด้วยเหมือนกันนะสำหรับแฟนเพจแล้วก็การดูส่วนตัวนะจ๊ะทีนี้เราเข้าสู่โหมดของคนมีคู่กันบ้างนะคะคนที่มีตัวละครหรือคนที่เดทแล้วแต่ยังอาจจะไม่ใช่ใช้คำว่าแฟนซับซ้อนซ่อนเงื่อนรักสามเศร้าเราสามคนถือว่ามีตัวละครนะลิอยากให้ฟังอันนี้ด้วยเหมือนกันนะคะเริ่มต้นที่ความรักที่ผ่านมาก่อนดีกว่านะสิ่งที่ไพ่ฟ้องมาได้ ตอนนี้ก็คือคงจะเป็นเรื่องของความลุ่มหลงของกันและกันดีกว่านะคะคือตอนนี้ชาวกรกฎเองพอมีแฟนมีคนรักเนี่ยเวลาคุณเหนื่อยเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าคุณอยากจะพึ่งพิงกับคนรักมากที่สุดนะคะคือเรารู้สึกเราไว้ใจใครเราก็จะอยากจะเอนตัวอยากจะทิ้งตัวไปอะไรหลายๆอย่างเนาะเอาเป็นว่าสิ่งที่ผ่านมาเราก็มองว่าดูพึ่งพาอะไรกันได้นะคะแล้วก็มีความระแวงกันเล็กน้อยอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆชาวกรกฎเองเนี่ยเหมือนแบบว่าถ้าเหมือน ความรักมันดูนิ่งดูไม่หวือหวานี่ก็จะชอบหาเรื่องอะไรเงี้ยค่ะหาเรื่องระแวงคนรักหรือนะคนรักระแวงคุณอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเรามองว่าความสัมพันธ์มันกระทบกันอยู่นะยิ่งเป็นชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎที่เป็นชาวน้ำเหมือนกันอันนี้อลิก็อยากให้ระวังเพราะว่าความระแวงมันจะมีความคล้ายๆกันอยู่นะยิ่งคบกับกรกฎกรกฎชนกรกฎนี่อาจจะแบบฟุ้งๆไปเยอะเลยแล้วก็ราศีที่ต้องระวังคืออาจจะต้องมองว่าเป็นปัญหาได้ง่ายสุดก็คือกับชาวธาตุลมนั่นเองเนาะก็คือเมถุนนะคะแล้วก็กุมแล้วก็ตุลสามราศีนี้กรกฎระวังให้ดีเพราะว่ามันอาจจะเป็นตัวจุดชนวนให้กรกฎเนี่ยฟุ้งได้มากกว่าเดิมแล้วก็อาจจะมีอารมณ์ได้เยอะมากกว่าเดิมนะคะทีนี้เรามาดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้บ้างนะในเดือนมิถุนายน ในตัวของคนรักในตัวของความสัมพันธ์เนี่ยไม่ว่าจะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนนะระวังเรื่องคำพูดนะจ๊ะกรกฎอลิสพูดเลยว่าคำพูดของคุณอาจจะดีมากๆก็ได้แต่คนรักอาจจะพูดกับคุณมาไม่ดีแล้วทำให้คุณแบบแบบเปลี่ยนความหมายอะหรือความหมายมันพลิกไปอะจนบางทีแล้วคุณเองอาจจะเฟอเอ่อฟุ้งแล้วสุดท้ายคุณเองก็อาจจะไปแบบปะทะกับเขาได้นะสำหรับใครยิ่งยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กันเลยยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยยังไม่ได้แบบเริ่มต้นคบกันจริงจังเนี่ยช่วงนี้ระวังเรื่องของคำพูดและประโยคคำถามให้ดีเพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือถามแล้วคำตอบเขาเรียกว่าคำถามไม่ค่อยสร้างสรรค์นะเราเลยอยากให้กรกฎระวังเรื่องนี้ไปด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนแบบคบกันมานานแล้วเป็นครอบครัวแล้วนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการมีปากเสียงแต่ว่าการทะเลาะครั้งนี้มันอาจจะทำให้มันคลีนหรือเคลียร์อะไรจากที่มันเป็นอดีตได้อยู่บ้างนะคะแต่ว่าก็ถ้าให้ดีก็อย่าไปทะเลาะอะไรรุนแรงละกันเพราะว่าส่วนหนึ่งอลิสเองอาจจะเป็นแค่ฝ่ายเตือนเนาะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์การปะทะแล้วก็คำพูดหมดเลยนะคะในด้านดีมีไหมก็มีเหมือนกันเพราะว่า คนรักของชาวกรกฎทุกคนไม่ว่าจะเป็นราศีไหนเลยนะกรกฎจะเจอคนรักงี่เง่าในเดือนนี้นิดนึงแต่ว่าด้านดีคืออะไรเขาก็จะงุ้งงิ้งแล้วก็จะ take care คุณเป็นพิเศษแต่คุณเองอาจจะแบบพอตัดสินไงพอแบบเฮ้ยแฟนมาทำดีด้วยระแวงและทำอะไรผิดมาป่ะอะไรเงี้ยเนี่ยคือเหตุผลหนึ่งที่อาจจะมันจะเป็นด้านลบได้นะคะก็มองในตัวของปัญหาละกันนะคะฝากไว้นิดนึงก็ จริงๆตัวปัญหาคือ อลิสรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดกันมากถ้ายิ่งเป็นคู่ที่ต้องห่างกันนะอันตรายมากน่าจะมีปัญหาได้เยอะกว่าคนที่ใกล้ชิดหรือคนที่ใกล้ชิดแต่ว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างก็อันตรายไม่ไม่แพ้กันนะคะดังนั้นอลิสเลยมองว่าคงจะต้องมีสเปซที่พอดีนะคะสำหรับเดือนนี้คือเป็นเดือนที่ต้องแบ่งสเปซใกล้มากเกินไปก็ไม่ดีไกลกันเกินไปก็ไม่ดีอย่างนั้นก็ต้องมาหาตรงกลางแล้วแหละว่าความรักของคุณมันตรงไหนมันถึงจะพอดีนะคะมันเป็นปัญหาที่ลิคิดว่าทุกๆคู่จริงๆก็เป็นนะแต่แค่กรกฎมันมีอิทธิพลมากกว่าเท่านั้นเองก็เลยอยากเตือนเรื่องนี้ไว้นะคะ สุดท้ายละกันฝากไว้สำหรับคำแนะนำสำหรับคนมีคู่ใครที่อยากจะคอมเมนต์ถามว่าจะชัดเจนอะไรไหมโอ้เราเดทมานานแล้วนะอลิสทำไมเขาไม่จริงจังกับเราเขามีคนอื่นใช่ไหมหรือว่านู่นนี่นั่นนะจริงๆแล้วอลิสต้องบอกว่า ชาวกรกฎมีโอกาสที่จะทำให้เขาเนี่ยเปรียบเทียบตัวคุณกับตัวอดีตได้อยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะด้วยความระแวงของชาวกรกฎเองหรือความคาดหวังของชาวกรกฎเนี่ยทำให้คนที่เข้ามาคุยกับคุณน่ะเขาอาจจะยังไม่ได้เข้าใจว่าตัวคุณเองเป็นอย่างไรกันแน่ ดังนั้นเขาเองอาจจะตัดสินไปในอีกเส้นทางหนึ่งโดยที่คุณไม่ได้อธิบายอะไรด้วยหรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่มีอะไรอลิสอยากให้ชาวกรกฎเนี่ยพูดออกไปแต่ใช้คำพูดให้ดีนะ อย่าลืมนะว่าเดือนนี้เป็นเรื่องของรูปประโยคนะคะ เรื่องของคำพูดเรื่องของอารมณ์ของชาวกรกฎทั้งนั้นเลย มันเป็นเหตุที่จะทำให้ทั้งความรักเนี่ยไปในทิศทางที่ดีแบบรักกันยั่งยืน กับทำให้เกิดการปัญหาทะเลาะกันก็ได้เหมือนกัน เลยอยากให้ชาวกรกฎเนี่ยเป็นคนคุมเกม ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้แล้วอลิสก็ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นไปแค่ช่วงเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นเนาะ ตัวไพ่จะทำงานแค่ในเดือนนี้เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยเดือนหน้าเราต้องมาเช็คกันใหม่นะคะ อย่าลืมเลยกด subscribe ทิ้งไว้ กดกระดิ่งทิ้งไว้ เพราะว่าจะมีคลิปไปแจ้งเตือนกับคุณ แล้วมาเจอกันบ่อยๆนะคะ ฝากสองเส้นทางนี้นะคะ ทั้งแฟนเพจแล้วก็การดูส่วนตัวนะ ใครสนใจด้านไหนก็มาทางนั้นได้เลย แล้วก็ เอาเป็นว่ากดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย